คุณต้องการทำธุรกิจแบบวัวเนื้อหรือวัวนม โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์การลงทุนเปรียบเสมือนการเลี้ยงวัวเนื้อหรือการเลี้ยงวัวนม หลายคนเอาเงินหรือเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ ไปแลกกับบ้าน แลกกับที่นา แลกกับที่ดิน แล้วตัวเองรู้สึกว่ากำลังประสบความสำเร็จกำลังเป็นคนที่มั่งคั่งกำลังเป็นคนที่มั่งมีกำลังเจ๋งว่าตัวเองมีที่ดินมีที่นา แล้วรอขายในราคาที่มันสูงขึ้น และเมื่อเราเอาทรัพย์สินตรงนี้ที่เรามีอยู่ ไปให้กับกูรูการลงทุน หลายคนเขาตกใจว่า คุณกำลังลงทุนกับวัวเนื้อ คือในระหว่างทางก่อนที่คุณจะมีรายได้ครับ คุณแต่มีแต่ค่าใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆ ซึ่งไม่ทำให้คุณเนี่ยมีรายได้ให้เกิดขึ้นระหว่างทางเลย กูรูทางการลงทุนก็บอกว่าทำไมคุณไม่ลงทุนกับวัวนมล่ะ เราเองก็แปลกใจ เราเองก็ตกใจว่าการลงทุนแบบวัวนมมันคืออะไร เขาก็บอกว่าคุณทำบ้านเช่าสิ คุณทำคอนโดสิ สิ่งต่างๆเหล่านี้ในระหว่างทางเนี่ยมันยังสร้างรายได้ให้กับคุณเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ถึงวันใดวันหนึ่งแล้ว คุณอิ่มตัว คุณอยากจะเลิกทำหรือคุณอยากจะเปลี่ยนมือในวันสุดท้ายนั่นนะคุณยังได้เงินก้อนเข้ามาอีก ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยมันจะทำให้คุณมีรายได้อย่างต่อเนื่อง ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่กูรูทางการเงินแนะนำมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและดีมาก มีใครไหมนะครับที่อยากจะ ลงทุน แล้วต้องหาเงินมาเลี้ยงดูประคบประหงม มันจนกระทั่งโตแล้วกว่าจะขายได้ มันอาจจะนาน อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกไม่มาก แต่มันจะดีกว่าไหมอะที่ระหว่างทางในการที่เราเก็บรักษามันไว้เนี่ย มันสามารถที่จะมีรายได้เข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง แล้วอย่างนี้ครับ คุณจะเลี้ยงวัวเนื้อหรือเลี้ยงวัวนมจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ